เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมบางทีข่าวร้ายๆเกี่ยวกับเศรษฐกิจ กลับกลายเป็นข่าวดีซะงั้นสำหรับตลาดหุ้น สถานการณ์ที่ดูจะสวนทางกับความรู้สึกแบบนี้แล้วค่ะ ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้เลย เมื่อข้อมูลเศรษฐกิจที่ดูไม่ค่อยสู้ดี กลับทำให้นักลงทุนยิ้มกันแก้มปริ เรามาเจาะลึกไปพร้อม ๆ กันค่ะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เนี่ยแหละค่ะ คือคำถามหลักของเราในวันนี้เลย เพราะปกติแล้ว เออ เศรษฐกิจแย่ หุ้นก็ต้องลงสิ ใช่ไหมคะ แต่รอบนี้ไม่เป็นแบบนั้นเลยค่ะ ซึ่งคำตอบเนี่ยมันซ่อนอยู่ในเรื่องนโยบายการเงินของสหรัฐนี่เอง โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า ไปดูกันที่ต้นตอของเรื่องทั้งหมดเลย ซึ่งก็คือสัญญาณที่บอกว่าตลาดแรงงานของอเมริกาที่เคยแบบร้อนแรงมากๆ ตอนนี้กำลังแผ่วลงอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มมาจากรายงานตัวหนึ่งที่ชื่อว่า JOLTS ค่ะ ถ้าให้พูดง่ายๆนะคะ มันก็เหมือนเอ่อใบตรวจสุขภาพประจำเดือนของตลาดแรงงานอเมริกานั่นแหละค่ะ ที่จะบอกเราว่าบริษัทต่างๆกำลังอยากจ้างคนมากน้อยแค่ไหน และนี่ก็เป็นข้อมูลที่ธนาคารกลางสหรัฐ หรือที่เราเรียกกันว่าเฟดเนี่ยจับตาดูแบบไม่กระพริบเลย เวลาจะตัดสินใจเรื่องดอกเบี้ย และนี่คือตัวเลขที่ทำให้ทุกคนต้องหันมามองค่ะ เจ็ดจุดหนึ่งแปด ล้านตำแหน่ง นี่คือจำนวนตำแหน่งงานว่างที่เหลืออยู่ในเดือนกรกฎาคม ซึ่งถือว่าต่ำที่สุดในรอบ สิบ เดือนเลยนะคะ มันเป็นสัญญาณที่ดังแล้วก็ชัดมาก ว่าตอนนี้บริษัทต่างๆ เขาเริ่มเหยียบเบรกกันแล้ว เริ่มชะลอการจ้างงานแล้วค่ะ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นอีกนะคะ ลองดูเทียบกันแบบนี้ คือในช่วงที่ตลาดพีคสุดๆ เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย มีตำแหน่งงานว่างถึง สอง ตำแหน่ง รอคนว่างงานแค่คนเดียว โห ตอนนั้นอำนาจต่อรองเลยไปอยู่ที่ฝั่งลูกจ้างเต็มๆเลยค่ะ แต่มาดูตอนนี้สิคะ สถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้ว อัตราส่วนลดลงมาเหลือแค่ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หมายความว่าตลาดแรงงานกลับมาสู่จุดที่สมดุลมากขึ้นแล้วค่ะ และมันไม่ใช่แค่สัญญาณเดียวนะคะ ที่ชี้ไปทางนั้น พอไปดูข้อมูลอื่นๆ เนี่ย ภาพมันยิ่งชัดขึ้นไปอีกค่ะ อย่างเช่น อัตราการลาออกก็ทรงๆ แปลว่าคนเริ่มไม่ค่อยมั่นใจที่จะเปลี่ยนงานเหมือนเมื่อก่อน ในขณะที่การเลิกจ้างกลับขยับสูงขึ้น โดยเฉพาะในกลุ่มก่อสร้าง แล้วที่น่าสนใจคือภาคส่วนที่เคยแข็งแกร่งอย่างการดูแลสุขภาพ หรือค้าปลีก ก็มีตำแหน่งงานว่างลดลงด้วย ทีนี้พอข่าวร้ายเกี่ยวกับตลาดแรงงานออกมาปุ๊บ ปฏิกิริยาในโลกการเงินเป็นยังไงรู้ไหมคะ กลับตรงกันข้ามเลยค่ะ เหมือนกับว่านี่เป็นข่าวดีที่ทุกคนรอคอยมานานเลย หลักการมันง่าย ๆ แบบนี้เลยค่ะ พอเศรษฐกิจดูเหมือนจะอ่อนแอลง ความหวังที่ว่าธนาคารกลางจะลดดอกเบี้ยก็ยิ่งสูงขึ้น แล้วการลดดอกเบี้ยนี่แหละค่ะ คือของโปรดของตลาดหุ้นเลย นี่คือตรรกะสำคัญที่ขับเคลื่อนตลาดอยู่ตอนนี้เลยค่ะ แต่ การขึ้นรอบนี้มันมีรายละเอียดที่น่าสนใจซ่อนอยู่นะคะ คือมันไม่ได้ขึ้นกันทั้งกระดาน ถ้าดูดีๆ จะเห็นว่าแรงซื้อมันไปกระจุกตัวอยู่ที่หุ้นกลุ่มเทคโนโลยียักษ์ใหญ่เป็นหลักเลย ในขณะที่หุ้นกลุ่มอื่น แทบจะนิ่ง ๆ เลยค่ะ มันก็บอกได้ว่า เออ นักลงทุนเขาเลือกเล่นเป็นตัวๆไป เฉพาะตัวที่มีstory ดีๆ เท่านั้น แล้วถ้าจะให้พูดถึงพระเอกในวันนั้นนะคะ ก็ต้องยกให้ สอง ตัวนี้เลย อย่างแรก Alphabet หรือ Google เนี่ยหุ้นพุ่งทำสถิติใหม่เลย หลังจากมีข่าวดีเรื่องคดีความ ส่วน Apple ก็ไม่น้อยหน้าค่ะ หุ้นพุ่งขึ้นมาเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์หลังมีข่าวว่าจะยกเครื่อง Siri ครั้งใหญ่ ใส่ AI ของตัวเองเข้าไปเลย เรียกว่าจะมาสู้กับคู่แข่งโดยตรง ถือเป็นการขยับตัวครั้งสำคัญในสงคราม AI เลยค่ะ มุมมองของนักวิเคราะห์หลาย ๆ คนก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะ อย่างคุณสตีฟชิวโรเน่จาก Federated Hermes เขาบอกเลยว่า เขาจะไม่พนันสวนทางกับตลาดสหรัฐในภาวะแบบนี้ คือกำไรบริษัทก็ยังโต เศรษฐกิจก็ยังโอเค แล้วยังมีแนวโน้มว่าดอกเบี้ยจะลดลงอีก มันก็เหมือนกับเป็นจังหวะเข้าซื้อเมื่อราคาอ่อนตัว หรือ buy the dip ที่หลายคนพูดถึงกันนั่นแหละค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ ท่ามกลางบรรยากาศที่ดูเหมือนจะดีเนี่ย มันมีความเสี่ยงใหญ่ซ่อนอยู่ สถานการณ์ตอนนี้มันเหมือนการเดินอยู่บนเส้นด้ายบางๆเลยนะคะ เป็นเหมือนดาบสองคมที่ต้องจับตาดูให้ดีเลย ภาพนี้จะอธิบายสถานการณ์ได้ดีที่สุดเลยค่ะ คือสิ่งที่ทุกคนอยากให้เกิด เป้าหมายเนี่ยคือ soft landing แปลว่าเศรษฐกิจชะลอตัวลงแบบนุ่มๆ พอดีพอดี เพื่อให้เงินเฟ้อเย็นลง แล้วเฟดก็จะได้ลดดอกเบี้ยได้ แต่อันตรายที่ทุกคนกลัวก็คือ ถ้ามันชะลอตัวแรงเกินไป มันจะกลายเป็น recession หรือภาวะเศรษฐกิจถดถอย ซึ่งอันนี้จะหนักกว่ามาก ทั้งคนจะตกงานเป็นวงกว้างกำไรบริษัทก็จะร่วงหนัก นี่คือสิ่งที่ต้องเลี่ยงให้ได้ค่ะ ภาวะแบบนี้เนี่ยมีนักวิเคราะห์เขาให้คำนิยามไว้น่าสนใจมากเลยค่ะ เขาเรียกว่าเป็นเศรษฐกิจแบบ no fire no hire คือยังไงก็คือบริษัทต่างๆ เนี่ยก็ยังไม่อยากจะไล่คนเก่าออกหรอกนะ แต่ในขณะเดียวกันก็ลังเลไม่กล้าจ้างคนใหม่เข้ามาเพิ่ม เพราะสถานการณ์มันยังไม่แน่นอน ก็เลยเป็นภาวะที่แบบไม่ไล่ออก แต่ก็ไม่จ้างเพิ่มค่ะ แล้วมันมีข้อมูลอีกชุดหนึ่งที่น่าสนใจและแอบน่ากังวลนิดๆนะคะ คือปกติเนี่ยคนที่ย้ายงานก็มักจะได้เงินเดือนขึ้นเยอะกว่าคนที่อยู่ที่เดิมใช่ไหมคะ แต่นี่ดูสิคะข้อมูล หก เดือนล่าสุด กลับตรงกันข้ามเลย กลายเป็นว่าค่าจ้างของคนทำงานที่เดิมโตเร็วกว่าคนที่ย้ายงานใหม่ซะงั้น ซึ่งปรากฏการณ์แบบนี้มันไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยๆนะคะ แล้วรู้ไหมคะว่าครั้งสุดท้ายที่เราเห็นภาพแบบนี้ คือตอนไหน คือช่วงหลังวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ปี สองพันแปด เลยนะคะ นี่เป็นสัญญาณเตือนที่ต้องจับตาดูดีๆเลยค่ะ แล้วทีนี้ท่ามกลางความไม่แน่นอนทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย มันมีสินทรัพย์อยู่ตัวหนึ่งค่ะ ที่โดดเด่นแล้วก็เปล่งประกายขึ้นมาสวนทางกับทุกอย่างเลย นั่นก็คือทองคำนั่นเองค่ะ ดูตัวเลขนี้สิคะ บวก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ย้ำอีกครั้งนะคะ บวก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์นี่คือผลตอบแทนของทองคำแค่ในปีนี้ปีเดียว มันเอาชนะแทบทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นโลก สินค้าโภคภัณฑ์ส่วนใหญ่ หรือแม้กระทั่งบิตคอยน์เป็นการตอกย้ำสถานะสินทรัพย์หลบภัยของจริงเลย การที่ทองคำพุ่งขึ้นแรงขนาดนี้ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ มันเกิดจาก สาม ปัจจัยหลักที่มาเจอกันพอดี จนกลายเป็น perfect storm เลย อย่างแรกเลยก็คือนโยบายของเฟดที่คนคาดว่าจะลดดอกเบี้ยทำให้ทองคำน่าสนใจขึ้น อย่างที่ สอง คือ แรงซื้อแบบมหาศาลจากธนาคารกลางทั่วโลก โดยเฉพาะจีนที่เขาอยากจะลดการพึ่งพาเงินดอลลาร์ เลยหันมาตุนทองคำแทน และสุดท้ายค่ะ คือความไม่แน่นอนทางการเมืองในสหรัฐเอง ที่ทำให้นักลงทุนเริ่มมองหาสินทรัพย์ที่ปลอดภัยจริง ๆ คำพูดของคุณอเล็กซานเดรแคริเออร์จาก ดี เอ็น ซี เอ Invest นี่สรุปภาพได้ดีที่สุดเลยค่ะ ที่บอกว่าโดยปริยายแล้วทองคำดูเหมือนจะเป็นหนึ่งในหลุมหลบภัยสุดท้ายที่เหลืออยู่ คือในภาวะที่สินทรัพย์ที่เคยคิดว่าปลอดภัย มันเริ่มดูไม่ปลอดภัยเท่าเดิม ทองคำก็เลยกลายเป็นทางเลือกสุดท้าย ที่นักลงทุนทั่วโลกต่างวิ่งเข้าหาค่ะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยตลาดจะดูเหมือนเฉลิมฉลองกันอยู่ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นี้นะคะ บททดสอบที่แท้จริง ซึ่งอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยกำลังรอเราอยู่ข้างหน้านี่เอง คือข้อมูล JOLTS ที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยเป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้นค่ะ สิ่งที่ทุกคนทั้งตลาดกำลังจับตารอคอยแบบไม่กระพริบตาเลยก็คือ รายงานการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐ หรือที่เรียกว่า US Payrolls ข้อมูลชุดนี้แหละค่ะ ที่จะเป็นตัวชี้ชะตาเลยว่าเฟดจะเอายังไงต่อ จะลดดอกเบี้ยตามที่ตลาดหวังไว้ไหม ถ้าตัวเลขออกมาแย่กว่าที่คาด ตลาดอาจจะยิ่งชอบใจ แต่ถ้ามันออกมาดีเกินไป ความหวังทั้งหมดก็อาจจะพังลงมาได้ในพริบตาเลยค่ะ สุดท้ายนี้มันก็กลับมาที่คำถามเดิมที่สำคัญที่สุดค่ะว่า ไอ้เส้นแบ่งบางๆ ระหว่าง Soft Landing ที่สวยงามกับ Recession ที่น่ากลัวเนี่ย มันบางแค่ไหนกันแน่ ตอนนี้ตลาดกำลังเดินอยู่บนเส้นด้ายที่เสี่ยงมากๆเลยค่ะ และข้อมูลชุดต่อไปที่เรากำลังจะได้เห็นเนี่ยแหละ จะเป็นตัวชี้ชะตาที่สำคัญอย่างยิ่ง ต้องคอยติดตามกันอย่างใกล้ชิดต่อไปนะคะ